เกิดอะไรขึ้นกันข้าเป็นใครข้าอยู่ที่ไหน ศิษย์น้องหนานกงใจเย็นก่อนที่นี่ก็คือหมู่บ้านเสี่ยวฉือเอ๋ประมุขไทเฉวียนศิษย์พี่ซือถูข้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ท่านต้นไม้เป็นคนพาเจ้ามาที่นี่ เอ๋ เออเออ ขอคารวะหนานกงเซเวนจีขอคารวะท่านต้นไม้ เจ้ากับซือถูล้วนได้รับคำชี้แนะจากนายท่านตามหลักก็ควรจะทำอะไรเพื่อเป็นการตอบแทนรายละเอียดต่างๆให้ซือถูเป็นคนบอกเจ้าก็แล้วกัน เออเออเออทำไมโยนไม่ฆ่ากันล่ะ หมู่บ้านเสี่ยวฉือ พวกท่านทั้งสองจะไปยังดินแดนต้องห้ามของผู้บำเพ็ญเพียรจริงๆงั้นหรือ ใช่แล้วที่นั่นนะมีสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวซ่อนอยู่ก็จริง แต่ท่านต้นไม้ก็บอกเอาไว้ว่าข้าต้องผ่านการทดสอบแห่งชีวิตและความตายเสียก่อนจึงจะเป็นการบรรลุที่แท้จริง ดังคำที่ว่ามหาวิถีมีห้าสิบเทียนเยี่ยนยี่สิบเก้ามีสิ่งหนึ่งที่ซ่อนเร้นการเดินทางในครั้งนี้จะต้องมีความหมายอย่างแน่นอน ในเมื่อเป็นเช่นนั้น ท่านผู้โสทั้งสองไว้พบกันไหม อืมไปแล้วสินะ ไม่นึกเลยว่าสองคนนั้นจะเด็ดเดี่ยวถึงเพียงนี้ ถึงแม้พวกเขาทั้งสองจะยังบรรลุไปถึงขั้นสุดท้ายไม่ได้แต่ก็ถือว่าเป็นผู้ที่แข็งแกร่งแห่งยุคสมัยเลยทีเดียว หากเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นกับผู้โสทั้งสองล่ะก็ไม่ใช่แค่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเฉวียนที่ต้องสูญเสียผู้โสทั้งสองไปแต่สำนักต่างๆภายในทวีปกลางก็ต้องประสบพบเจอกับความสูญเสียครั้งใหญ่อีกด้วย เฮ้ย หวังเพียงแค่ว่าท่านอาจารย์เย่จะไม่ทำให้ผิดหวังและจะสามารถนำพาพวกเราฟื้นฟูเกียรติยศแห่งสำนักเต่าได้ ไม่กี่วันต่อมา เทือกเขาที่ใต้ชิงชิว นอกเมืองโหยวหู เฮยฮวงเทือกเขาที่ใต้ใหญ่ขนาดนั้นจำเป็นจะต้องกลับไปที่เมืองโหยวหูก่อนจริงๆงั้นหรอ กลัวอะไรกันเจ้าเป็นถึงองค์หญิงสิบสามกลับไปบ้านเกิดของตัวเองมีอะไรต้องกลัวกันล่ะ ไม่จำเป็นต้องพูดแบบนั้นหรอกไม่แน่ว่าเผ่าจิ้งจอกวิญญาณอาจจะไม่ยอมรับข้าแล้วก็ได้ เฮ้ย ระวังให้ดีถ้าตามข้ามาเจ้าจะซวยไปด้วย เฮ้ย กลัวอะไรกันล่ะข้านำไปที่หลักไข่ของทุกคนในเทือกเขาทิศใต้มานานแล้ว <laughs> เฮ้ย อยู่ๆตรงนั้นเลย โดนเจอเร็วขนาดนี้เลยงั้นเหรอ ฮะดูเหมือนว่ารอบนี้จะพามาทั้งเผ่าจิ้งจอกวิญญาณเลยสินะ ยังไงก็เป็นถึงไฮฮวงที่แม้แต่เจ็ดราชาอสูรก็ยังจัดการไม่ได้ แน่นอนว่าคุ้มค่าที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อตามจับ ท่านผู้โสมาเองเลยงั้นเหรอ เฮยฮวง ตอนนั้นเจ้าลักพาตัวสิบสามไปและทำลายการแต่งงานเชื่อมความสัมพันธ์ของพวกข้ากับเผ่าเสือทมิฬยังมีหน้ามาเหยียบเขตชิงชิวอีกเหรอ หนวกหูชะมัด ดูเหมือนว่าคำสัญญาที่เราเคยให้ไว้กับท่านผู้โสจะยังทำไม่สำเร็จ ตอนนี้พวกเขารอไม่ไหวแล้วก็เลยเตรียมตัวลงมืออย่างไม่สนใจใยดี พอเถอะนะเลิกใช้ข้ออ้างที่สวยหรูได้แล้ว ทำลายการแต่งงานเชื่อมความสัมพันธ์เอ่ยลักพาตัวองค์หญิงเอ่ยเพื่อที่จะจับข้าให้ได้จิ้งจอกเฒ่าอย่างเจ้าถึงขั้นทำทุกวิถีทางเลยสินะ หี เจ้าหนูส่งภาพเจ้าแห่งอสูรและคืนสิบสามมาซะแล้วข้าจะปล่อยเจ้าไป ยายจิ้งจอกเฒ่าเอ๋ยอารมณ์ร้ายเฉียวนะ ข้ากลัวว่าถ้ายกให้เจ้าจริงๆ เจ้าจะไม่กล้ารับมันไว้อยู่ดี ฮะข้าจะคอยดูว่าเจ้าจะปากแข็งไปถึงเมื่อไหร่ เฮ้ยปึกปืนเฮ้ยออกกำลังกาย ฮึฮึฮึ วันนี้มียอดฝีมือของเผ่าของข้าอยู่ที่นี่มากมาย ยังไงก็ต้องจับเจ้าให้ได้ ท่านผู้โสถึงให้ฮวงจะทำตัวโอ้อวด และไม่อยู่ในกฎเกณฑ์ แต่เขาก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไร อีกอย่างเขาเป็นสัตว์เลี้ยงของท่านเย่ หากท่านเย่รู้เรื่องที่ท่านวางแผน สังหารให้ฮวงเขา จะต้องนำภัยอันตรายมาสู่เผ่าจิ้งจอกวิญญาณอย่างแน่นอน สิบสาม เจ้า เจ้าก้าวเข้าสู่ขั้นเจ้าแห่งอสูรแล้วงั้นหรือ เจ้าแห่งอสูร ตอนที่องค์หญิงสิบสามไปจากชิงชิว ยังห่างจากขั้นราชาอสูรอยู่ตั้งหลายร้อยปี นี่เพิ่งผ่านไปนานเท่าไหร่เอง สิบสาม มีพรสวรรค์ทางสายเลือดมาตั้งแต่กำเนิด มีพลังปีศาจที่บริสุทธิ์ ถึงแม้จะฝึกตนง่ายกว่าจิ้งจอกวิญญาณทั่วไป แต่นี้เพิ่งไปจากชิงชิวไม่กี่เดือน ก็สามารถก้าวไปถึงขั้นเจ้าแห่งอสูรได้แล้ว หากข้าเดาไม่ผิดตอนนี้ พลังแห่งโชคชะตาของชิงชิว ไปอวยพรให้กับถูสิบสามจนหมดแล้ว สิบสาม เจ้าไปเจอโชคชะตาอะไรมาในเรือนเล็กๆนั่นกันนะ ช่างเถอะ เห็นแก่คำขอของสิบสามผู้เจ้าตามข้ามาที่วังภูเขาท้อก่อน แล้วค่อยว่ากัน เออน้อมรับคำสั่งของท่านผู้โส ได้สิ จะคอยดูว่าผู้เจ้าคิดจะทำอะไรอีก จริงงั้นหรือ วังภูเขาท้อ ไม่แปลกใจเลยที่องค์ยี่สิบสามจะพัฒนาได้อย่างรวดเร็วถึงเพียงนี้ ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ เห็นกับตาถึงจะเชื่อ วันนี้ข้าได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อนจริงๆ <laughs> ตัวตนของนายท่านของข้ายิ่งใหญ่เพียงใด เป็นสิ่งที่ปีศาจต่ำต้อยอย่างพวกเจ้ารับรู้ได้ด้วยงั้นเหรอ ตอนนั้นพอข้าชื่นชมในศักยภาพขององค์หญิงสิบสามก็เลยตัดสินใจพาไปอยู่ข้างกายเจ้านาย ตอนนี้คงเห็นกันแล้วใช่ไหมว่ามีอะไรดี แต่ผู้โสท่านนี้ของพวกเจ้านี่สิ ไม่ถามไถ่อะไรเลยสักคำ แถมไล่ข้าไปจนถึงทวีปกลาง ถ้าไม่ใช่พอข้าขอไว้พี่ใหญ่ต้นไม้ ก็คงทำให้นางกลับร่างเดิมไปตั้งนานแล้ว ผู้เจ้าคงจะไม่เห็นสภาพตอนที่นางวิ่งหนีหางตก ตลกเป็นบ้า <laughs> มันจะเกินไปแล้วนะ อย่า <laughs> ถึงจะไม่ถึงกับตาย แต่ก็คงทำให้เจ้าเจ็บไปตั้งหลายวัน ลาไปแค่นี้ก็เพื่อเป็นการตักเตือนก็แล้วกัน <laughs> ได้แค่นี้งั้นเหรอ สะท้อนกลับไป <laughs> อี ทำไมขั้นเจ้าแห่งอสูรถึงหลบการโจมตีของขั้นเจ้ามารอสูรอย่างข้าได้ล่ะ <laughs> หาเรื่องใส่ตัวเองนะ ฮิฮิ นี่เป็นถึงของวิเศษป้องกันตัว ที่พี่ต้นไม้มอบให้ข้าเฉียวนะ ถึงให้ห่วงจะใช้กลิ่นสาบร่างกายปกปิดเอาไว้ แต่ก็ยังคงสัมผัสได้ถึงพลังที่เข้มข้นอันน่าสะพรึงกลัวจากใบไม้อันนั้นอยู่ดี หรือว่าจะต้องยอมก้มหัวกับเจ้าหมาดำตัวนี้จริงๆ อันที่จริงเป้าหมายในการกลับมายังภูเขาทิศใต้ของข้าและองค์หญิงสิบสามนั้น ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ผู้ข้ามาเพื่อช่วยเจ้านายตามหาหินหุ่นหยวนก็เท่านั้น ฮะ หากผู้เจ้าเผ่าจิ้งจอกวิญญาณมีความภักดีต่อเจ้านายของข้าจริงๆเพียงแค่มอบมันให้กับข้ายี่สิบก้อนขนาดเท่ากับกำปั้นก็เพียงพอแล้ว หากเป็นเช่นนี้ไม่เพียงแต่จะคลี่คลายความขัดแย้งในอดีตได้แต่หลังจากนี้เราจะกลายเป็นครอบครัวเดียวกันอีกด้วย ข้ายังไม่ทันคิดบัญชีครั้งก่อนที่เจ้าขโมยหินหุ่นหยวนไปจากเขตต้องห้ามเลยยังจะมีน้ำมาพูดว่าเป็นครอบครัวเดียวกันอีกเหรอ เฮ้ยหวงพูดตามตรงนะ เผ่าจิ้งจอกวิญญาณของผู้ข้าเก็บสะสมมาตั้งนานหลายปีก็มีจำนวนแค่อยู่ในเขตต้องห้ามเท่านั้นละคราวก่อนหลังจากที่โดนเจ้าขโมยไปจนหมดก็ไม่เหลือแม้แต่สักก้อนเดียว ว่าไงนะหินหุ่นหยวนหายากขนาดนั้นเลยงั้นเหรอถ้าเช่นนั้นเจ้านายของข้าก็มีของใช้ฝึกแล้วนะสิเจ้าคุยโวให้มันน้อยๆหน่อยข้ายังไม่เคยเห็นใครใช้หินหุ่นหยวนในการฝึกเลยสักคน ทูลท่านผู้โสสิ่งที่ไอ้ห่วงพูดนั้นเป็นเรื่องจริงสิบสามเองก็เคยเห็นนายท่านใช้สิ่งนั้นฝึกตนด้วยตาของตัวเองมาแล้ว ว่าไงนะมนุษย์ผู้นั้นใช้หินหุ่นหยวนในการฝึกตนจริงๆงั้นเหรอภายในหินหุ่นหยวนนั้นมีพลังวิญญาณของฝืนพิภพอยู่ไม่ต้องพูดถึงข้าที่อยู่ขั้นยอดจอมารอสูร แม้แต่ผู้ที่อยู่ในระดับครึ่งขั้นของจักรพรรดิอสูรก็ยังไม่อาจทนรับมันได้ เฮ้ยห่วงเจ้านายของเจ้าเป็นใครกันนะ เจ้าสำนักไหนกันหรือเป็นผู้สูงส่งที่มาจากแห่งหนใด หรือจะเป็นจักรพรรดิของ <laughs> เงียบๆหน่อยอย่าพูดมากสิ คราวก่อนเจ้าคงได้เห็นว่าพี่ต้นไม้นั้นแข็งแกร่งขนาดไหนไปแล้วแต่เขาก็เป็นแค่ลูกน้องของเจ้านายเท่านั้นพอบอกแบบนี้แล้วเจ้าคงจะเข้าใจแล้วสินะ เป็นเช่นนี้นี่เอง เฮยหวงที่มีความสามารถเพียงแค่นี้แต่กลับกล้าทำตัวยโสโอหังและยังอายในเขตแดนภูเขาทิศใต้ พลังแห่งโชคชะตาของชิงชิวที่ถูกขโมยไปอวยพรให้กับถูสิบสามอย่างง่ายดายหรือแม้กระทั่งต้นหลิวต้นนั้นที่สามารถสังหารหมิงเจียซางได้อย่างง่ายดาย แต่กลับจงรักภักดีต่อเจ้าของเรือเล็กๆนั้นถึงขนาดนี้ที่แท้พวกมนุษย์ก็มีผู้ที่เป็นจักรพรรดิเพิ่มขึ้นมาอีกคนแล้ว การที่เผ่าส่วนของข้าจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งคงจะเป็นเรื่องยากแล้วจริงๆสินะเฮ้ยนึกไม่ถึงเลยว่าภูเขาท้อของเจ้าจะไม่มีอะไรอยู่จริงๆข้าเพิ่งจะเอาหิวหยวนไปแค่รอบเดียวเองก็หมดเกลี้ยงแล้ว เอาเถอะข้าเอาของอย่างอื่นไปให้นายท่านก็ได้ เจ้าจิ้งจอกน้อยพวกเราไปกันเถอะ ท่านผู้อาวุโสสิบสามขอตัวไปก่อนนะเจ้าคะ เดิมทีข้าคิดว่าเมื่อจักรพรรดิปีศาจตื่นขึ้นเผ่าศูนย์ก็จะสามารถใช้โอกาสนี้แบ่งอาณาเขตมาได้สักส่วนหนึ่ง แต่ไม่นึกเลยว่าพวกมนุษย์จะมีจักรพรรดิคนใหม่ปรากฏตัวขึ้นทีนี้ผู้ที่อ่อนแอที่สุดกลับกลายเป็นเผ่าอสูรของพวกเรา ดูเหมือนเผ่าจิ้งจอกวิญญาณจะต้องเลือกฝ่ายใหม่เสียแล้ว ช้าก่อน มีเรื่องอะไรอีกกันล่ะ ถูซานเยารับคำสั่งจากข้า ขอรับ สิบสามเป็นหนึ่งสายเลือดที่บริสุทธิ์ที่สุดของเผ่าจิ้งจอกวิญญาณของเราบัดนี้ท่านผู้โสเยได้มอบโชคชะตายิ่งใหญ่เช่นนี้ให้แก่สิบสามถือว่าเป็นพระคุณต่อพวกเราชาวจิ้งจอกวิญญาณเป็นอย่างมากข้าขอสั่งให้พวกเจ้าส่งคนของเผ่าเราไปตามหาหินหุ่นหยวนที่อยู่ในภูเขาทิศใต้มาให้กับท่านผู้โสเย ท่านผู้อาวุโส ท่านผู้อาวุโสการตัดสินใจเช่นนี้จะไม่เป็นการวู่วามไปหน่อยหรือขอรับ การทำเช่นนี้ไม่ต่างอะไรกับการเป่าประกาศให้เผ่าอื่นที่อยู่ทางเทือกเขาทิศใต้หรือว่าเผ่าจิ้งจอกวิญญาณแสดงตัวตนอย่างชัดเจนว่าเลือกยืนอยู่ฝ่ายเฮยฮวง หือ อะไรกันหัวหน้าเผ่าจิ้งจอกอย่างเจ้าสงสัยในตัวข้างั้นหรือ ข้าน้อยมีก้า ไม่ว่าจะเสแสร้งหรือจริงใจอย่ายิ่งจอกเท่านี้ก็แสดงท่าทีออกมาขนาดนี้แล้วข้าก็ขอไม่ปฏิเสธก็แล้วกัน <laughs> นึกไม่ถึงเลยว่าท่านผู้อาวุโสจะนึกถึงส่วนรวมเช่นนี้หากการเดินทางที่เทือกเขาทิศใต้ในครั้งนี้ได้หินหุ้นหยวนมากพอละก็ ข้าจะกล่าวชมเชยพวกท่านให้กับเจ้านายฟังอย่างแน่นอน หากเป็นเช่นนั้นก็ต้องขอขอบคุณเจ้าล่วงหน้า วันที่สองวังภูเขาท้อ ท่านผู้อาวุโสพวกเรากำลังจะออกเดินทางแล้ว ออกเดินทางได้ เฮยฮวงแค่ใส่ชื่อของนายท่านก็สามารถทำให้ท่านพ่อและท่านผู้อาวุโสนำกองทัพของทั้งเผ่าออกมาเพื่อค้นหาหินหุ้นหยวนได้แล้ว ดูเหมือนข้าจะเลือกตามคนไม่ผิดจริงๆแต่พักนี้ท่านเย่เรียกหาบ่อยขึ้นเรื่อยๆเลยไม่รู้ว่าตอนนี้ท่านเป็นยังไงบ้างหินหุ้นหยวนหินหุ้นหยวน เสี่ยวสิบสาม อ่ะท่านผู้อาวุโส ไปเดินเล่นด้านหลังภูเขาท้อกับข้าหน่อยสิ เสี่ยวสิบสามเจ้าคือผู้ที่มีสายเลือดที่บริสุทธิ์ซึ่งหาได้ยากในรอบร้อยปีแน่นอนว่าความเร็วในการฝึกฝนของเจ้าเหนือกว่าจิ้งจอกอสูรทั่วไปอยู่มาก แต่ข้าก็ยังยากที่จะเชื่อได้ว่าเพียงแค่การชี้แนะจากท่านเย่ผู้นั้นก็สามารถทำให้เจ้าบรรลุได้อย่างรวดเร็วถึงเพียงนี้เลยงั้นหรอ <laughs> ทูลท่านผู้โสแท้จริงแล้วเป็นเพราะท่านผู้โสเย่ได้วาดภาพเฟยเซียนให้แก่ข้าด้วยตัวเองเป็นความจริงงั้นหรือ เจ้าได้นำมันมาด้วยหรือไม่ข้าขอดูหน่อยจะได้หรือเปล่า ได้สิเจ้าคะ เชิญท่านผู้โสเชยชม เออช่างแสบตาเหลือเกิน ว้า ไม่น่าเชื่อว่าจะมีกลิ่นอายแห่งวิถีเข้มข้นได้ถึงเพียงนี้ อ้า เป็นไปได้อย่างไรพลังปราณและสายเลือดภายในร่างกายของเรารับรู้ได้ถึงแสงสว่างเหล่านี้และกำลังหมุนเวียนไปอย่างรวดเร็ว ท่านผู้โส เยี่ยมยอดเยี่ยมมากท่านผู้โสท่านไม่เป็นไรใช่ไหม ข้าไม่เป็นไรก็แค่กระอักเลือดนะ คาดไม่ถึงคาดไม่ถึงจริงๆเออท่านผู้โส เกิดอะไรขึ้นกับท่านกันนะ ก่อนหน้านี้วิถียิ่งใหญ่ของข้าไม่สมบูรณ์จึงถูกพลังย้อนกลับมาทำร้ายตนจนบาดเจ็บสาหัส เดิมทีคิดว่าจะต้องใช้เวลาเป็นร้อยเป็นพันปีเพื่อที่จะฟื้นฟูพลังลมปราณก่อนที่จะลองทำการบรรลุอีกครั้ง แต่ทว่าภาพเฟยเซียนนี้กลับขจัดเลือดที่สะสมในร่างกายของข้ามานานได้ชั่วพริบตา หากได้สิ่งนี้เข้ามาช่วยล่ะก็ภายในไม่ถึงหนึ่งเดือนข้าก็จะสามารถฟื้นฟูความเสียหายจากพลังที่ย้อนกลับมาทำร้ายในร่างกายได้จนหมด เมื่อฟื้นฟูสำเร็จข้าก็จะสามารถทะลวงพัฒนาการได้อีกครั้งและลองก้าวเข้าสู่ระดับสูงยิ่งขึ้น ท่าทีของท่านผู้โสดูแปลกไปคงไม่ใช่ธาตุไฟเข้าแทรกหรอกใช่ไหม เก็บกลับก่อนก็แล้วกัน จี เออฮะ หากข้าสามารถครอบครองภาคเฟยเซียนนี้ได้อย่างสมบูรณ์ทุกสิ่งก็จะไร้ซึ่งความกังวล ดังนั้นเจ้าตายไปซะ ปีศาจจิ้งจอกเจ้ากล้าดียังไงเอ๊ะ ฮ่า ฮะ เมื่อกี้นี้ข้าปีศาจภายในจิตใจของข้างั้นเหรอ ท่านผู้อาวุโส หืม ข้าขอเก็บกลับก่อนก็แล้วกัน ผ้าเฟยเซียนนี้มหัศจรรย์มากเลยใช่ไหม ข้าขอเตือนเจ้าว่าอย่าได้ทำอะไรโดยไม่ประมาณตนเออ ไม่ผิดนะเป็นพ่อหนุ่มคนนั้นที่อยู่หมู่บ้านเสี่ยวฉือไม่ผิดนะ ข้าขอย้ำอีกครั้งอย่าได้ทำอะไรโดยไม่ประมาณตนในขณะเดียวกันหมู่บ้านเสี่ยวฉือ ออกไปเถอะพ่อคุณเอ๋ยข้างนอกมีนักปราชญ์ฉางชิงอยู่เชียวนะ เอ๋ไปหรือยังนะ จี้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  เป็นแค่หนูตัวเล็กๆแท้ๆจะทำอะไรได้กันฮะแค่เสี้ยววินาทีก็จัดการแกได้แล้วค่อยๆย่องขึ้นไป อือๆต้องค่อยๆ จี้จี้จี้ ค่อยๆคลานเข้าไปหน่อยแน่เจ้าหนู ก็เอ๋ ว้า วันนี้ข้านักปราชญ์ฉางชิงจะขอปล่อยเจ้าไปก่อนก็แล้วกันจากนี้ไปเราจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข วันนี้ข้าจะปล่อยเจ้าไปก่อนหวังว่าเจ้าจะรู้จักประมาณตน ข้าเข้าใจแล้ว นี่เป็นคำเตือนจากท่านผู้โสเย่ว่าเป็นวาสนาที่มอบให้กับเสี่ยวสิบสามข้าจะไปแย่งมาไม่ได้ มิเช่นนั้นอีกไม่นานอาจจะนำพาหายนะมาสู่ตน ต้องยอมรับว่าเสี่ยวสิบสามมีสายเลือดโบราณอันบริสุทธิ์พรสวรรค์ของนางนั้นเหนือกว่าข้าเสียอีก เมื่ออายุไขเท่ากับข้าตอนนี้นางจะต้องกลายเป็นจักรพรรดิปีศาจแห่งยุคอย่างแน่นอน ข้าน่าจะต้องยอมรับจริงๆแล้วสินะว่าตัวเองนั้นแก่แล้ว ท่านผู้อาวุโสท่านเป็นอะไรไปอย่างนั้นหรอ วางใจเธอข้าไม่เป็นอะไร